เอาว่า โอ้โหได้ไปสามร้อยยิ้มกิ่ม โอ้โห ต่ออีกร้อยหนึ่ง โอ้โห เพลินเลยดอกนี้
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง KingKong Slot อีกครั้งนะฮะและอยู่กับผมคนเดิมไอ้หงัดนักปั่นกับเกมโรม่าครับผม วันนี้ก็อยู่กันที่ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะจะไปจบตรงไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ ครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีฝ่านะฮะ ก็อย่างแรกนะก็ เว็บนี้ก็เป็นเว็บตรงนะไม่ใช่เว็บเอเย่นนะฮะก็อยากจะให้มาลองดูกันนะทางเข้าเล่นอยู่ทางด้านล่างนะครับผมก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง KingKong Slot นะฮะเพื่อรับสิทธิพิเศษดีๆอีกมากมายนะครับผม ก็ นะฮะเล่นไปเรื่อยๆนะเว็บเว็บตรงมันก็จะดีกว่าเว็บเอเย่นนะฮะเพราะว่าเว็บตรงเนี่ยมันจะแตกง่ายแตกดีกว่านะฮะที่สำคัญนะฮะถอนได้จริงด้วยนะครับผม ก็อยากจะให้มาลองดูกันนะฮะลิงก์ทางเข้าอยู่ทางด้านล่างนะครับผม ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง KingKong Slot ด้วยนะฮะเพื่อรับสิทธิพิเศษนะฮะ หรือโปรดีๆนะฮะ ถ้าไม่ได้แจ้งบางทีแอดมินเขาไม่ได้บอกนะว่ามีโปรให้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ลองดูนะครับผม ยาวไปยาวไป เอาว่าโลเข้าเฮ้ย ชอบเลยอย่างนี้ มาอีกมาอีกแหมมันนิ่งไม่เป็นไรนะครับผม แหมไปต่อไปต่อ ยาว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 เออ มาอีกมาอีกมีอีกไหม เอาว่าเอางุ่นนะฮะเออ <coughs> มึบไดโลอีกเอาว่า free spin จะเข้าหรือเปล่าเข้าไหมเข้าไหมเออ สี่ combo free spin มาแน่ๆนะฮะ เอาว่ามี combo ที่ห้านะฮะห้า free spin ยิ้มยิ้มไป มาอีกไปอีกแหมมันไม่มา ไม่เป็นไรนะฮะเพลินๆนะฮะ มาถึง free spin ก็เข้าแต่วันเลยชอบเลย ยาวไปยาวไป เออ องุ่นเข้าต่อ ยาวๆมาอีกมาอีกโลโลมาไหมโลโลข้างบน แม่โลไม่มา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออดาบนะฮะแดงดาบแดงใจกันเลยนะ ยาวๆไป ขออีกขออีก เรามีกลุ่มพูดคุยนะฮะอยู่ทางด้านล่างเลยนะครับผมก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะอยากเห็นผมเล่นเกมไหนอะไรยังไงนะก็มาบอกกันได้นะฮะผมจะอัดคลิปมาให้ดูกันนะครับผมเรามีเวลาเรามีกิจกรรมนะเราก็จะแจ้งกันในกลุ่มพูดคุยด้วยนะฮะแต่แล้วก็เราก็มีแฟนเพจนะเวลาเรามีกิจกรรมกันเราจะเล่นกันผ่านแฟนเพจนะแต่ว่าถ้ามีกิจกรรมผมจะแจ้งผ่านกลุ่มพูดคุยนะฮะ ก็แยกกันนะฮะส่วนนี้นะฮะก็เข้ามากดติดตามกันไว้ทั้งแฟนเพจแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มพูดคุยกันได้นะครับผม ยาวๆไปยาวๆไปเออองุ่นมาว่ะ โลโลเข้าไหมโลแถวแรกมาไหม ไม่มานะฮะไม่เป็นไร ยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆเออ เออฟรีนะฮะมันไม่มาแต่แจกันมาแน่ๆแล้ว ดาบเข้าต่อ สวย โลโลลงมาได้อีกนะโลลงมาได้อีก นั่นแหละ ยิ้มยิ้มไป เพลิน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  แหมนึกว่าจะต่อ free spin อีกสักรอบ ไม่เป็นไรนะไปต่อนะจ๊ะ เอาวะองุ่นมาปุ๊บแจกันจะเข้าไหมแถวแรกอันแรกเข้าไหม ไม่เข้าแต่เอาองุ่นเข้าแทน แจกันยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ไม่เข้าไม่เป็นไรเสียดายนะ โลมาขวางทางนะฮะ ไปต่อนะครับไปต่อไปต่อเรื่อยๆนะฮะไอ้ ห้าแถว ไม่ใช่อาจารย์หนูนะฮะ ก็มีห้าแถวได้ <laughs> เรื่อยๆเพลินๆขอแบบนี้เรื่อยๆขอแบบจังๆจังๆนะครับจังๆหน่อย เอาว่ะ มาอีกมาอีก มาหน่อยเอาหน่อยลุกมาหน่อยเอาหน่อย โอเค ปึ๊บ ใจกันมาปึ๊บโลได้ต่อหรือเปล่า โลได้ต่อไหมเออ อุ้ยโลเต็มๆช็อตนี้ชอบเลย แต่มันไม่ได้เยอะอะไรเบอร์นั้นนะ ดีใจเหมือนได้เยอะมากนะได้เราก็บาท ไม่เป็นไรนะได้ก็คือได้ครับผมอย่าไปคิดเยอะ เอาว่าองุ่นมานะฮะ ยาวๆไปยาวๆไป เอ้ยไม่ค่อยมา ไปเว้ย เอาว่า ช็อตนี้ องุ่นเข้าต่อไหมเออ มีว่าใจกันใจกันได้ไหมข้างบน ไม่มาแม่งเอ้ยเสียดายเสียดาย นั่นแหละดาบเข้ายิ้มยิ้มไป องุ่นมาปุ๊บ โลจะมาแถวกลางหรือเปล่านะโลโลโลเออ ให้มันได้อย่างนี้สิโจด มาอีกมาอีก เอ้ย แหม เสียดาย free spin ไม่เข้านะฮะ ยาวๆไป น่าแหละโอ้โห โอ้ยขออภัยด้วยครับผม ฮึบพอดีคันคอช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะใครไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ระวังกันด้วยนะฮะสวมแมสป้องกันกันด้วยนะครับผม นะการไว้ดีกว่าแก้นะดีกว่ามาเป็นโควิดแล้วมันมันหายากมันใช้ชีวิตลำบากเลยนะ ก็การไว้ดีกว่าแก้นะครับองุ่นลงมาเออ เพลินๆไปเพลินๆลงมาหน่อยลงมาหน่อย โอ้โหยิ้มยิ้มไป องุ่นได้ มีต่อไหม แม่มันไม่ต่อเสียดายไม่เป็นไรนะฮะ เอ้ย เอาหน่อยดิเว้ยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหนิ่งกิ๊บเลย เฮ้ย เอ้ย หาแถวได้แถวล่างเลยนะยิ้มยิ้มไป เอาวะไปต่อไปต่อ เออหาแถวอีกแล้วดอทนี้เต็มเต็มช็อตนี้ชอบเลย โอ้ เพลินๆไปเพลินๆไปนะพลังพลูกันไปนะสี่ร้อยนะโอ้โห เอาว่า โอ้โหได้ไปสามร้อยยิ้มกิ่ม โอ้โห ต่ออีกร้อยหนึ่ง โอ้โห เพลินเลยดอกนี้ ไปอีกหน่อยนะไปอีกหน่อย ว้า นั่นแหละ ขออีกขออีกแถวล่างได้อีกจากกัน ห้าแถว แกมเมล เพลินๆไป โอ้โหพรั่งพรูกันเลยทีเดียวนะ แหม ยิ้มยิ้มไปเลย เดี๋ยว ไปอีกหน่อยแล้วกันนะ จะได้หรือไม่ได้ยังไงลองดูนะฮะ อืม หมับเขาให้ เอาวะ ยาวๆไป อืม โอเค ผมว่า ผมว่ามันให้เราเยอะแล้วแหละ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลากันไปก่อน ไปแล้ว บาย แหวบ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?